สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เรามา ดูสวนมะพร้าวน้ำหอมกันครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ตูดจีบบ้านแพ้วแต่นำมาปลูกที่ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ มาอัปเดตให้ดูครับวันนี้อายุครบสามปีเต็ม สามปีเต็มแล้วนะครับ เพราะว่า เราเริ่มปลูกเดือนนี้แหละปีที่แล้วครับจำได้ว่าจำได้ว่าปลูกเดือนเมษา แต่ไม่รู้วันไหนที่แน่ชัด เดี๋ยวถ้า แต่ผมว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับที่ผมปลูกนะสิ้นเดือนเมษา จากกลางเดือนไปถึงสิ้นเดือนเมษาเพราะว่า มันยังไม่ขึ้นไอความทรงจำ Facebook ผมเลย <laughs> เพราะผมเบิ่งความทรงจำเจ้าของตลอดนะครับผมอยากรู้ว่า ปลูกมือใดกันแน่นะผมก็จำบ่ค่อยได้บ่ได้จดไว้ครับ <coughs> แต่รู้ว่าเดือนเมษา ครบสามปีแล้วครับ ก็วันนี้ภารกิจของเราก็คือเดินสำรวจ สวนมะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวผมขอ ขอตั้งกล้องเป็น กว้างๆก่อนเออครับอ่ะ ไอ เป็นการสำรวจ มะพร้าวน้ำหอม สำรวจสำรวจต้นว่ามีด้วงเข้าไหม ถ้ามีด้วงมีอะไรเราก็จะได้จัดการนะครับ จัดการเขา นี่เกษตรตัวจริงต้องรกๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่รก ไม่ใช่เกษตรของจริง <laughs> เพราะว่าเกษตรตัวจริงต้องไปเฮ็ดหลายภารกิจครับผม ถ้าเราเปิดให้ชมสวนเราก็ต้องจ้างคนมาตัดหญ้าให้ตลอด เนาะ ถ้าเปิดให้เข้าชมสวนแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ให้คนมาดูนะครับแบบใครต้องการอยาก มาดูตัวอย่างมาดูไปเป็น ความรู้อย่างนี้ผมก็ มา ให้มาดูได้เลยครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมก็ต้องสำรวจนำก่อนเนาะเบิ่งไปนำครับ ใบไหนแก่ไม่ใบไหนแก่ก็จะ ออกสีน้ำตาลนะครับแต่เราก็ไม่ไปตัดเขานะ เพราะว่าผมก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ให้ตัด แต่เขาไม่ให้ตัดผมก็ไม่ตัด <laughs> นี่แหละครับ ผมก็เอาไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวให้เขาหลุดไปเองบางอันก็จะโดน ไอ้เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเรา อันนี้ก็เริ่มออกจันทร์แล้วครับ สามปีโอ้มีรังนกด้วย รังนกอ๋อ ห่างละมั้งครับ หรือว่าเพิ่งจะมาทำบุ นี่ ออกจันทร์ครับ จากประสบการณ์ที่ผมไปถามใครๆหลายๆคนมาครับผม ไอ ปีแรกนะครับ ออกจันก็จริงอยู่แต่ไม่ค่อยจับหมากครับไม่ค่อยจับลูกไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ อันนี้กล้วยหอมทองเหรอหอมทองปทุม ครับ นี่ อย่างต้นนี้ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้บึก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มอกติดมอกติดครับผม นะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ อันนี้จันจันแรกเลยก็ไม่ติดไม่จับลูกสักอันนะครับ นี่ ผมก็ได้ถามเพื่อนหลายคนเพื่อนก็ว่า ไม่ต้องตกใจเพื่อนหัดออกลูกเพื่อนว่า นะครับ อันนี้ก็เริ่มจับแดแต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหม นะครับ อันนี้ก็มีจับหน่อยนะครับจับได้ประมาณสี่ห้าลูก แต่ไม่รู้จะรอดไหมจะร่วงอีกไหมครับ เอาก็บรูเนาะ อันนี้เป็นไม่ใช่ผึ้งนะครับอันนี้เป็นมิ้ม ที่มันบินเนี่ยครับเขาเรียกผึ้งมิ้มตัวเล็กๆครับ แต่น้ำหวานก็อร่อยนะ แต่ไม่กลมกล่อมเท่าเท่าน้ำผึ้งเท่าไหร่ผมว่ามันจะออกแหลมๆครับ เดินสำรวจดูด้วย วันนี้ภารกิจของเราหลักๆก็คือ มาเดินสำรวจดูไอ้ด้วง นะครับเห็นไหมเห็นจับลูกไหม อยู่แต่ไม่รู้จะหล่นอีกไหม เอ้า เดี๋ยวมันติดหน้าผมไปอีกแล้วนะ สวัสดีครับ <laughs> ปกติผมมือ นี่ครับไปไปดูต้นอื่นต่อ อายุประมาณสามปีเต็มแล้วครับ ส่วนของเรา นะครับ นี่ เราต้อง ติด ติดจันเยอะแล้วครับ ของเราปลูกที่จังหวัดเลยนะครับ เป็นสวนมะพร้าวที่อยู่จังหวัดเลย ผมลงทุนขุดคลองนะครับขุดร่องคลองอย่างดีมีหลายท่านถามเนาะโอ้ตอบด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อันเนี้ยไอ เท่าไหร่ใช่ไหมความความห่างนะครับร่องผมเนี่ย ร่องผมห่างกันไอ้ร่องน้ำเนี่ยกว้างเท่าไหร่ ตอนแรกแต่ผมทำเมตรแปดสิบแต่ตอนนี้น่าจะอยู่สองเมตรแล้วครับ ผมทำเมตรแปดสิบนะ ทีนี้น่าจะอยู่สองเมตรแล้วครับ แต่ก็ดีแล้วครับ ให้มันสองเมตรเถอะ เพราะว่าผมตั้งใจจะเอาเรือมาล่องนะครับ ไม้พวกนี้ก็จะเอาออกน้ำก็จะปล่อยขึ้นเอาสีฟ้ามาใส่ผมลองทดลองเอาสีฟ้าใส่ละ หลายท่านคงจะได้เห็นเนาะน้ำสีฟ้าผม นี่เริ่มออกจันออกอะไรกัน เยอะแล้วครับเกือบทุกต้นแล้วนะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับออกจันทร์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ้ง มาดูเนี่ยหลังคาแดงๆนี่ผมเอายางรถมาทำไอ้อะไรนะครับล่อล่อผึ้งโพรงนะเป็นผึ้งโพรงป่าครับ เดี๋ยวผมให้ดู รังเนี้ยเข้านะครับ นี่ ผึ้ง ผึ้งโพรงป่าที่เขาจะมาอยู่เองครับ เราก็เน้นเอามาให้เขาผสมเกสรเราด้วยเลย นี่ขาวๆนะครับ เดี๋ยวผมสังเกตก่อนตาจะปิดหรือยัง อีกสักหน่อยครับเขาอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ละมั้งนี่ เดือนนิดๆเดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับ น่าจะได้ประมาณ เยอะอยู่นะพอดูจากประชากรแล้วนี่ ขยันขันแข็งครับ แนะนำให้ไปทำ ไอ้ไว้ที่สวนนะครับถ้าใครคิดที่จะ ปลูกมะพร้าว ผมไม่สันทัดเรื่องสันนรงค์ไงครับ บางท่านบอกให้เอาสันนรงค์มาเลี้ยงจะได้ผสมเกสรครับ ผมมาผมเลี้ยงผึ้งดีกว่าผมผมถนัด <laughs> ผมชอบด้วยครับ สี่ห้าปีแล้วอยู่กับผึ้งโพรงครับ ผมก็เลยเอามาวางไว้ ปกติเราจะทำจะเอาเป็นกล่องไม้นะครับ ถ้ากล่องไม้จะเข้าดีกว่านะผมในความคิดของผมครับเขาจะได้ไม่ร้อน อันนี้ไม่ค่อยมีที่ระบายเท่าไหร่ครับออกร้อนๆเขาก็ไม่ค่อยอยากอยู่กัน เดี๋ยวรอให้มะพร้าวโตสักหน่อยครับ โตอีกนิด อันนี้มันมันยังโตไม่เต็มที่ครับต้องใบต้อง คุมต้นใหญ่ๆสักหน่อย ปีหน้านะครับโครงการ ทำเป็น ไอ สถานที่ พักผ่อน ก็คือ นั่ง กินลมชมวิวครับ ก็น่าจะปีหน้าครับปีนี้คงทำอะไรไม่ทันแล้วครับ พวกผมหลายภารกิจเหลือเกินยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ปลูก ปลูกยางพาราอีกครับ นี่ ปลูกไว้เอ้เลี้ยงไว้กินนะครับไอ้พวกน้ำผึ้งนะครับ เหลือก็ขายครับคนละสามร้อยครับ ไปไปดูมะพร้าวเราต่อครับมันจะสาย อันนี้วันนี้เราต้องให้มามาดูภารกิจเราด้วยนะภารกิจเรา เริ่มออกจัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ของพื้นที่ในสวนนะครับ บางต้นก็ ยังไม่ออกอย่างเงี้ยอันนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ออกเยอะครับ เดี๋ยวผมพาไปคลองนั้น แต่ผมกลัวโทรศัพท์ตกน้ำไงเดี๋ยวผมจับดีๆก่อน มันต้องมีการ ประคับประคองดีๆครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวทึกจมครับ เห็นแต่ทำแต่โทรศัพท์พัง เนี่ยรอบนอกไม่ค่อยไม่อันนี้น่าจะกายนะครับเป็น ไอ้ที่เขาเรียกมะพร้าวน้ำหอมกายครับแต่ผมไอ้ผมไม่เอาออกเพราะว่าเอาไว้ศึกษาเฉยๆนะครับว่ามันกายมันเป็นแบบไหนผมเกิดมาไม่เคยเจอไงครับ ต้นนี้น่าจะเป็นตั้งแต่แรกแล้วแหละผมรู้ตั้งแต่ รู้ตั้งแต่เอามาปลูกแล้วครับมันแปลกดีผมก็เลยปลูกลงไป แต่ผมไม่เป็นไรครับไม่ไม่ได้ลูกไม่ได้อะไรก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสเราไว้ศึกษาครับ เราจะได้มี มีความรู้ไว้ไปไปบอกท่านอื่นที่เข้ามาชมสวนเนาะว่าต้นแบบนี้ถ้า ปลูกมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นต้นเล็กๆครับตั้งแต่แรกแล้วนะ มันจะยาวๆพยายามไปซื้อไอ้พัน พันมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยครับ อย่าซื้อต้นที่แบบสูงๆยาวๆนะ เราต้องหาไอ้โคนใหญ่ๆ <laughs> ในความคิดของผมนะครับ ไม่งั้นก็ซื้อตั้งแต่หางปลาทูแล้วมาลุ้นเอา นะพยายามหาแหล่งสวนที่ไว้ใจได้ก็พอครับ ของผมก็ไม่รู้ไว้ใจได้ไหมผมสั่งมาจากบ้านแพ้วครับ พอดีพี่แกมาส่งด้วยตัวเองเลยนะปกติไม่มาแต่วันนั้นลูกน้องขาดก็เลยได้มาเองก็เลยได้เจอกัน ปกติแกจะมีคนส่งนะ นี่ ภารกิจของเราก็เดินทุกวันไม่ได้ครับต้องเดินประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะ ไม่งั้นก็อาทิตย์ละสองครั้งก็ดีครับ มันจะเป็นผลดีต่อเราเนาะในการ ไอ เข้ามาเบิงสวน ก็ยังว่าละครับผมเฮ็ดหลายอย่าง นี่เริ่มหัด เริ่มหัดจับลูกแล้ว นี่เริ่มหัดจับลูกจับอะไรแล้ว นี่ผสมของมะพร้าวก่อน สีก็จะเป็นขุ่นๆหน่อยนะ เพราะเรายังไม่ได้ใส่สี นี่ ก็ตามแนวแล้วครับ ให้ดูก่อนผมกลัวโทรศัพท์ผมกระตกน้ำเสียเหลือเกิน นะครับ ผมน่าจะพาเดินแค่ของนี้แล้วก็ คงจะได้ปิดคลิปครับดูไปเรื่อยๆเนาะ เผื่อมีอะไรน่าตื่นเต้นดูไปด้วยกันครับผมก็เพิ่งเดินเข้ามาล็อกนี้เหมือนกัน พาเบิ้งครับพายางสม สำหรับท่านใดโอ้สามต้นนี้ติดหมดละ นี่ ติดหมดแล้วครับ นี่นี่นี่หัดจับลูกจับลูกหัดหัดกำลังหัดกำลังฝึกกำลังฝึกตั้งท้อง <laughs> ถ้าเป็นคนก็เป็นผู้สาวน้อยครับผม นี่ ผู้สาวน้อยนะ ผมว่า เราต้องเดินไปด้วยนะแล้วก็ดูด้วงไปด้วยนะ เดี๋ยวมันเผลอเลยเดี๋ยวมันเล็ดลอดสายตาเราไปได้ เดี๋ยวมันจะงานงอก ได้ยินเขาบอกว่าต้องได้โค่นต้นทิ้งเลยนะครับ วิธีรักษาเนี่ย ผมก็บ่ค่อยได้มานะครับ บ่ค่อยได้มาเดินเดินดูเท่าไหร่อุ้ยถ้าชุดนี้ไม่ไม่ร่วงนะ น่าจะได้สักหกเจ็ด หกเจ็ดลูก ต้นนี้ออกหรือยัง ต้นนี้ยังไม่มีจันเลยเดี๋ยวไปหา ซอกดูก่อน เพราะเราจะซอกดูไอ้ด้วงด้วย ยังไม่ออกครับต้นนี้ยังไม่ออก ตอนนี้เดินผ่านมาหนึ่งสองสามสี่สี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ ไม่ออกหนึ่ง แต่ผมว่าดูโคนละกำลังจะใกล้ครับกำลังจะใกล้ กำลังจะตั้งท้องละ นี่อันนี้กล้วยหอมทองแล้วนะ อันนี้ออกละ ผมต้องเบิ่งดีๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเกิดการเล็ดลอดสายตาผมไปได้ อันนี้ตั้งแล้วตั้งแล้ว นี่ โอเคคนใหญ่อยู่ครับ เจ๋ว เอากระยาง เบิ่งไปครับ ระยะห่างของเรานะครับ หก อันนี้หกเมตร ระยะห่างนะครับจากตรงนี้นะครับ อันนี้ ต้นที่เจอด้วงนะครับเอาต้นนี้ก่อนก็แล้วกันไอ้ต้นที่เจอด้วงจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ ตอนจำได้ไหมครับที่ผมเคยไม่รู้ว่าผมเคยลง YouTube ไหมนะแต่ลงลงลง Facebook อยู่ ด้วงเข้า มันจะมีสองหงอนสามหงอนเป็นรูปพญานาคครับ นี่แหละต้นนี้แหละครับ แล้วรอดแล้วนะไม่ตายครับ <laughs> เก่งมาก ลูกพ่อ นี่ ไม่งั้นคนป่านนี้ออก จันแล้ว ต้นนี้ออกไหมอ่ะต้นนี้ก็ยังไม่ออกเนาะ ไปครับพูดถึงระยะห่างในการปลูกของผมก่อน จากตรงนี้ครับ ไปถึงตรงนู้นหกเมตรหกเมตรจริงๆนะครับเราปลูกเห็นไหมครับใบใบจะห่างกันเลย ใบปุ๊บ ทีนี้ จากตรงนี้ข้ามคลองก็หกเมตรนะครับ อาจบางต้นเนี่ยหกเมตรกว่าด้วยซ้ำ แต่ในคลองถ้าเป็นแบบนี้จะห้าเมตรครับเนี่ยฟันปลาครับ ผมปลูกสลับฟันปลาปื๊ดไปเนี่ยห้าเมตร จากต้นนี้ไปต้นนี้ห้าเมตร แต่ คิดออกไหมครับจากต้นนี้มาต้นนี้ หกเมตร ข้ามคลองก็หกเมตรนะ นี่ครับ จากต้นนี้ ดูมือปลายนิ้วผมนะจากต้นนี้หกเมตร จากต้นนี้มาต้นนี้ห้าเมตร จากต้นนี้ข้ามคลองไปนู่นหกเมตรดีไม่ดีหกเมตรกว่า เราปลูกแบบมาตรฐานเราไม่เราไม่เน้นเยอะเราเราเน้นคุณภาพครับ ในความคิดของผมนะ การที่เราปลูกห่างๆนะครับ เวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะได้ระบายแบบ ความอากาศอับชื้นอะไรในดินหน่อยครับ แบบดินเขาจะได้โดนฆ่าเชื้อราฆ่าอย่างไป กล้วยหอมจะได้แล้วมั้งเนี่ย นี่แหละครับปลูกไว้ก็ได้หวีสองหวีเอาไว้กินครับ ไม่เน้นขายครับเน้นกิน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ สวนเราเน้นกินก่อน มีกินก็เหลือก็ขายครับ อย่าไปซีเรียส อะไรเยอะแยะ ผมต้องเบิ่งด้วงไปนำนะ ถ้าเล็ดลอดเราไปได้เนี่ยงานจะงอกให้เรานะ เราก็จะโดนบ่นอีกครับ อย่าเฮ้ยอันนี้เบ่ง เบ่งแล้วเต่งแล้วพอไปด้วยเนี่ยเอาไปด้วยครับ นี่นี่นี่ กล้วยหอมทองตึงแล้วครับพอแล้วครับแตกแล้วครับผมจะเอาไปกินแล้วครับ ต้นนี้เดี๋ยวผมตัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไว้เลยเดี๋ยวลืมนะไม่ได้มันต้องจับสองมืออันนี้ก็ไม่จับลูกครับ เอาต้นนี้ทำไมใหญ่จังอ่ะโอ้โคตรใหญ่ ดูครับ ดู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 ยางรถโอ้ขนาดเท่ากันเลยครับโคตรใหญ่แต่ไม่มีจันทร์ อ้าว มันไม่ใช่มะพร้าวบ้านเราเลยเนี่ยโอ้ใหญ่โคตรต้นเนี้ย เอ้าแต่มันไม่ออกจันนะครับ เดี๋ยว มันเมนบลา เอ้า มันคือต้นใหญ่แฮะมันเข้ากะทิเข้าเก่งบ่ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ <laughs> ต้นบักใหญ่แต่บ่ออกน้ำมู ไปไหนอ่ะลูกพี่ ฮะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ผมก็บ่มีความรู้หลายขนาดนั้นเนาะที่จะ รู้ว่ามัน ทำไมไม่ออกจันเลย โคตรแปลกเลยครับ ต้นโคตรใหญ่อะใหญ่ตั้งแต่เดินมานี่ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย ดู ดูยางรถ โอ้โห ต้นโคตรใหญ่แต่ไม่มีจันสักจัน มันใช่หรือเปล่ามันจะไม่ได้กินปั๊มกินยอดมันเลยเนี่ย ไปครับ ไม่ออกก็รอลุ้นต่อไปครับ ฝั่งนู้นก็ออกหมดแล้วนะครับ ซูมไปดู งับ นี่ เป็นยังไงล่ะของเขาดีจริงๆ ทั้งกล้องทั้งมะพร้าวนะครับ สามปีแล้วนะครับอายุสามปีแล้วเรามาเดินสำรวจหาด้วงกัน ถ้าไม่มีก็โชคดีครับโชคดีแล้วอย่าให้มีเลยครับ ไม่ใช่ว่ามาเดินแล้วอยากให้มีนะครับ ไม่มีเนี่ยดีแล้ว <laughs> อู้อันนี้ก็ต้นใหญ่ โอ้จันสวย ทำไมมันไม่เตี้ยครับโอ้อันนี้สุกคาเคียนะครับเรียกสุกคาเคียบ้านผมนะครับ นี่ ฟันทิ้งครับ ไม่ได้มาครับน้ำ โอ้เหนียวมาก บั้ม ไม่เป็นไรฟันมาอย่างนี้แล้ว ปลูกหน้าดินเราไป อันนี้ก็โอ้โห ต้นสุดท้าย แจ๋วโบ๊ะ ตอนนี้เราก็รอแต่ใส่เกลืออย่างเดียวนะครับแล้วก็รอ ฝนก่อน ถ้าฝนไม่มาผมก็จะน่าจะได้ ลากสายยางถดปกติของผมนั่นแหละครับ กล้วยหอมมันนึง ครับ ส่วนมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบขึ้นนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นติดจันหมดแล้ว อายุสามปีนะครับ สามปีเต็ม ของนู้นก็มี ใกล้ๆแต่ถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมจะปลูกเข้าไปอีกนิดนึง นะครับมันใกล้เกิน ในความคิดผมนะเพราะต่อไปมันก็จะดินก็จะพังพังพังมา แต่ผม จะว่ายังไงครับอนาคตก็จะเอาขี้เลนขึ้นมาอยู่ครับ อีกสัก ให้มันครบ ห้าหกปีก่อน อาจจะหกปีทีนึง ห้าปีหกปีทีนึงครับ กว้างนะอันนี้น่าจะสองเมตรมีสองเมตรห้าสิบอะครับ บางทีกว้างเกินก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ผมกลัวดินพังกลัวต้นมะพร้าวโค่นครับ ไปครับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับมาอัปเดตให้ดูครับมะพร้าวน้ำหอม อายุสามปีปลูกที่จังหวัดเลยนะครับ ยินดีเข้าชมสวนนะครับผม เข้ามาเบิ่งมาสอบถามมาพูดคุยเดินมุ่นป่าด้วยกันครับ นี่ ก็สกปรกสกปรกหน่อยเนาะไอ้ ลกๆหน่อย ใส่รองเท้าบูทมาก็แล้วกันครับ เดี๋ยวมันคันคายครับ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้กำลังใจ สำหรับในการทำสวนและทำคลิปวิดีโอ ผมเป็นมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็ให้ปุ๋ยกันไปครับ ดูแลกันไป เดินภารกิจวันนี้เดินดูด้วงครับ มาเดินดูด้วง แล้วก็อัปเดตมะพร้าวน้ำหอมอายุ สาม ปีเต็ม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ของ